ครับสวัสดีครับเมื่อช่วงเช้าผมเดินทางไปที่โรงพักสถานีตำรวจภูทรอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับไปแจ้งความดำเนินคดีนายมรกตพยักษ์ประโคนที่หมิ่นประมาทผมนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับหลังจากที่แจ้งความดำเนินคดีแล้วเนี่ย มันเป็นคดีอันยอมความไม่ได้นะครับผมเห็นแล้วครับคลิปที่คุณมรกตเนี่ยออกมาไลฟ์สดขอโทษผมนะครับแต่ว่าผมมาที่นาแล้วเนี่ยคุณมรกตไม่ได้หมิ่นประมาทผมคนเดียวไม่ได้ดูหมิ่นผมคนเดียวนะครับคุณมรกตมิ่นเอฟซีผมด้วยนะครับว่าผมเนี่ย ตัวอย่างเงี้ยก็เหมือนโจรน,นะครับและ fc ผมเนี่ยคุณมอปดก็รู้อยู่ว่า f คนเป็นล้านก็มีนิสัยเหมือนกันเป็นโจรเหมือนกันนะครับโดยส่วนตัวผมไม่อาฆาตแค้นคุณมรกฎนะครับแต่ผมต้องปกป้อง f อผมนะครับถ้า f อผมทุกคนยอมหมด ผมก็ยอมแต่มี f อมาคอมเมนต์ไม่ยอมแม้แต่คนเดียวผมก็ไม่ยอมนะครับดำเนินการจนถึงที่สุดให้ศาลท่านพิพากษาตัดสินนะครับว่าการกระทําครั้งนี้เนี่ยมันจะมีความหนักเบาแห่งรูปคดียังไงนะครับ คุณมกฏก็เตรียมมาพบพนักงานสอบสวนนะครับเดี๋ยววันน,นี้เนี่ยเขาจะมีหมายเรียกไปที่คุณมกดน,นะฮะผมไม่ยอมนะครับท่านไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่ยอมนะครับเป็นเรื่องให้เป็นไปตามกฎหมายต่อไปจะได้ไม่มีคนที่มาดูหมิ่นดูแคลนอย่างนี้อีกนะฮะให้เป็นเรื่องของกฎหมายนะครับให้เป็นเรื่องของกฎหมายนะครับ ว่าไปตามนั้นนะครับส่วนศาลจะพิภากษาลงโทษสถานใดเนี่ยเป็นดุลพินิษของศาลนะครับคุณมากดก็เตรียมตัวเดินทางมาที่ลงพักด่านมางขามเตี้ยเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะใช้อำนาจทางกฎหมายดำเนินการนะครับ ไม่ได้ล้วครับเพราะว่ามาดูหมิ่น f อฟผมด้วยไอ้ดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทผมคนเดียวนี่ผมยังอโหสิได้นะครับถ้าไปบวชอะไรอย่างเงี้ยผมก็อโหสิได้นะครับแต่อันเนี้ยท่านมาพูดก้าวล่วง f อฟด้วยผมยอมไม่ได้จริงๆนะฮะยอมไม่ได้จริงๆนะครับ ส่วนใหญ่ศาลจะพิพากษาจำคุกนะครับคดีลักษณะนี้นะครับศาลจะพิพากษาจำคุกนะครับแต่ถ้าเขาให้การรับสารภาพแล้วก็สำน,นึกผิดแล้วก็ผู้เสียหายคือผมเนี่ยไปถแถลงไม่ติดใจเอาความเนี่ยศาลจะเมตตาเมตตาเหลือโทษจำคุกรอการลงอาญา2ปีหรือ4ปีแล้วจะมีโทษปรับนะครับเช่นปรับ4 0 0 0มืนบาทนะฮะ รับสาภาพก็เหลือปรับสองหมื่นบาทไอ้ค่าปรับถ้าเขาไม่ยอมไม่มีเงินเสียค่าปรับก็กักขังแทนค่าปรับนะฮะกักขังเอาไว้ขังขังคุกนะฮะวันหนึ่งกี่บาทก็ไม่รู้70บาทหรือร0อบาทก็ไม่รู้นะครับ70บาทหรือ100บาทเนี่ยสมัยก่อนมัน70บาทนะครับแต่ถ้าเขามีเงินมาเสียค่าปรับให้โทษกักขังก็ยังอยู่นะครับ มันก็ต้องดูพฤติการเขาด้วยศาลท่านจะพินาเองนะครับเราไปก้าวล่วงไม่ได้ไปก้าวล่วงไม่ได้นะครับไปก้าวล่วงอำนาจศาลท่านไม่ได้นะครับผมเป็นเพียงผู้เสียหายสาเหตุที่ไปแจ้งความดำเนินคดีอาญาที่โรงพักด่านมะขามเตี้ยเพราะว่าผมไปธุระที่โรงพักด่านมะขามเตี้ยแล้วก็ไปเห็นคลิป ทางช่องทางที่นายมรกฏเขาโพสเนี่ยที่นั่นพอดีนะครับผมก็ส่งข้อความไปให้ร้อยเวรดูเพื่อให้ร้อยเวรไปถอดเทปนะครับแล้วก็พ่นาข้อกฎหมายว่าผิดสถานใดอะไรอย่างไงนะครับและวันนี้ก็นัดหมายกับทางร้อยเวรเรียบร้อยเพราะเขาถอดข้อความที่นายมรกตเนี่ยโพสโพสมาพูดมานะฮะ ผมดาเนินคดีอย่างนี้ครับแต่ว่านายคนแรกที่ดําเนินคดีคือนายอนุชิตนะครับนายอนุชิตเนี่ยนะฮะอันนั้นดําเนินคดีคือผมพบเหตุที่ไหนที่นั่นก็จะเป็นจุดที่เกิดเหตุนะครับนายอนุชิตเนี่ยผมพบเหตุที่มานั่งที่ไร่อังหงุนแล้วก็นายอนุชิตโพสต์ด่าผมผมก็ไปแจ้งความดําเนินคดีนะครับแล้วก็บอกให้ไปบวชซะก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะครับเขาก็ไปบวช ผมก็เอาหัวสีให้นั่งเขาด่าผมคนเดียวนะฮนะแต่มรกตดนี่เขาก้าวร่วงมดาด่า f อผมด้วย f c ทุกคนด้วยนะครับเขาก็รู้ว่าผมมี f c ซเป็นล้านคนอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องดําเนินการไปครับต้องดําเนินการไปครับนะฮะอันนั้นเป็นอะไรนะครับ เขาอยากจะมีสัญชาติอเมริกันนะครับแล้วก็พูดดูหมิ่นดูแครนคนไทยประเทศไทยนะครับไปชื่นชมขเขมรน,นะครับไปชื่นชมกัมพูชานะฮะเป็นเรื่องส่วนตัวเขาครับแต่อะไรทั้งพาดพิงมาที่เราเนี่ยก็นั่นนะครับไอ้หนุ่มสายโหดนั่นจะไปแจ้งความดำเนินคดีที่สอพอปี็อกนะฮะแต่ปรากฏว่าเขา ออกมาโพสต์ขอโทษนะครับโพสต์ขอโทษสํานึกผิดนะครับแล้วก็ไปเขานับถือศาสนาค,นคริสต์นะฮะแล้วเขาไปบํารุงพระพุทธศาสนาผมก็โอเคนะครับผมก็ไม่ไปแจ้งความผมก็นางฟ้าคนนึงนะนางฟ้าที่พูดนะครับนางฟ้านี่ทํางานอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะมาผมก็ไม่ไดไปแจ้งความนะครับเขาก็มาโพสต์ขอโทษไป7วันนะฮะ เขาโพสตขอโทษไป7วันนะครับส่วนของบางแจ็กนั่นก็ไปแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขนนะครับซึ่งพนักงานสอบสวนก็ออกหมายจับเขาไว้แล้วนะครับถ้าเขาเข้ามาประเทศไทยก็จะทำการจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีว่าไปตามกฎหมายนะครับแต่บางแจ็กเขาก็ออกมาพโพสตขอโทษผมนะครับ ผมก็ไม่ติดใจแต่เรื่องกฎหมายต้องดำเนินการให้ถึงที่สุดนะครับไม่ใช่ไปแจ้งและถอนอย่างนั้นไม่เอานะครับ